มาถึงแล้วภูทอกจังหวัดบึงกาฬครับพี่น้อง อันนี้เป็นด้านนาครับพี่น้อง เดี๋ยวขี่รถเข้าไปครับ ภูทอก จังหวัดบึงกาฬมาหอดแล้วพี่น้อง อยู่ใกล้บ้านครับพี่น้องบ่ไกลบ่ไกลครับ มาเที่ยวใกล้บ้านเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวบึงกาฬกับมากับลูกชายครับมื้อนี้ วัดภูทอกครับ หรือว่าชื่อแบบทางการเนาะวัดเจติยาคีรีวิหารนะครับเนาะ แถวนี้ก็จะเอิ้นว่าวัดภูทอกเนาะ ลมลื่นครับพี่น้อง ต้นไม้ หญ้าเขียวขจีครับ เขาเจ้าจะรดน้ำ ตลอดด้วยนี่ มีคนดูแลเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งเนาะครับเนาะ แต่เขามาในวัดนี่โอ้ย ต้นไม้ต้นไหลพี่น้อง เขียวงามขนาดครับ โอ้ เราจอดรถตรงไหนนี่น้องมาตั้น
มีรถทัวร์
มีรถบัสด้วย รถบัสมา พานักเรียนมาหรือเปล่านี่
มีนักเรียน
ใช่ไหม
ไม่เห็นนักเรียน
ไม่มี จอดได้ไหม
ไม่
สวัสดีครับ บ่าวบึงกาฬครับพี่น้อง พา มาเที่ยวภูทอกครับ จังหวัดบึงกาฬครับพี่น้อง วันนี้มากับลูกชายครับ มาขึ้นภูทอกใช่ไหมน้องตั้น มาเที่ยวภูทอกครับก็เป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ อ่า ใกล้ๆบ้านนะครับ ของบ่าวบึงกาฬเองนี่ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งครับ บ่ได้มาโดนเติบแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ย่างครับ อันนี้ก็เป็นภายในวัดครับพี่น้อง สวยงามครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวฝากด้านนี้ก่อน จะพาพี่น้องไปเบิ่งทางขึ้นภูทอกก่อน
ขึ้นเลยดู ฉันไปไหนเนี่ย ไปข้างไหน
อู้ น้ำสีเขียวเนาะมรกตเลยพี่น้องเอ้ย
ฟ้าสีเขียว
อันนี้เป็นศาลาครับพี่น้อง ศาลา ด้านซ้ายมือเป็นศาลาครับพี่น้อง
อืม
อู้ยต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ ตรงนี้เป็นศาลานะครับ
พูดถึง
ถัดจากศาลามาก็จะเป็นโขดหินใหญ่เนาะ มีพระพุทธรูปครับ ไปไปมา โอ้ยมีช้างใหญ่ด้วยน้องท่านนี่เห็นไหม ช้างใหญ่ช้างใหญ่
อะไร
นี่ไง อันนี้เป็นประตูขึ้นภูทอกนะครับ ก็จะมีโขดหินใหญ่เนาะ
เห็น
โอ้ยมานี่มานี่
มันเป็นอย่างนี้
อันนี้เขาอยู่ใต้โขดหินนะครับนี่ เบิ่งโขดหินครับพี่น้อง ด้านใต้โขดหินก็จะมีรูปพระพุทธรูปนะ
ทำเป็น
มีรูปปั้น
นอนอสอเอ
รูปปั้นเจ้าอาวาสปัจจุบันครับ
ตายไปแล้ว หินโบราณ เป็นสถานหินโบราณ เขาเรียกว่า หินโบราณ ปลุกเสก อ้อมจุดเสก
มีประวัติครับ
ปลุกเสก
วัดภูทอกนะครับ เป็นวัดพระอาจารย์จวนนะครับเพิ่นมาสร้างเนาะมาบุกเบิกครับปีแรกๆนะครับ อู้ ว่าท่านยกหินขึ้นไหมเนี่ย ยกขึ้นนี่ยกดิ ยกขึ้นหนึ่งสองสาม
เขาบอกว่า
เอายกขึ้นอ่ะอันไหนกันยกไป หนึ่งสองสามอู้พอแล้วพอแล้วจะตก ขยับมา ยกหินครับพี่น้อง
เขาบอก ได้ถ่ายรูป
มีรูปปั้นพระอาจารย์หมั่นนะครับภูริทัตโต หลวงปู่ขาว หลวงปู่ชอบหลวงปู่ลุยครับรูปปั้นนะ
มาดู นั่งได้
อู้โขดหินน้อง ท่าน สวยงามมากครับ
หินโบราณ
เป็นหินโบราณ
เคยมาบึงกาฬ
เมืองพี่น้องศาลาครับ
บ้านอายหรือยังน้องลา
ด้านหลังศาลาใหญ่เลยครับ
หากยังบ่เคยให้เชิญมา
หึ
มาดู
อายสิพาไปเบิ่งไกลๆ
ไหน เออ
ไปกราบขอพรองค์หลวงพ่อ
มันเป็นอะไรอ่ะ
พระใหญ่ไหว้แม่สองนางแล้วค่อยไป ไปกิน
ไปไป
ต้มไก่คุ้มศิลา
ไป
มณี อิ่มหนำสำราญไปปีนสะพานขึ้นภูทอกมหัศจรรย์
ไป เดินไปเด้อ
อ้ายขอบอกรับรองในโลก